ปัญหาโรคราที่จะเข้ามาพร้อมในช่วงกันหน้าฝนนะครับ ก็คือโรคราไฟทอปธอราหรือโรคใบเน่าฝักเน่า ที่เป็นสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้ปัจจัยของการให้ผลผลิตน้ำยางเนี่ยน้อยลงไม่ได้เปอร์เซ็นต์น้ำยางไม่มีคุณภาพ ครับ สวัสดีครับ วันนี้น้องต้อมจะมาพูดถึงปัญหาโรคราที่จะเข้ามาพร้อมในช่วงกันหน้าฝนนะครับ ก็คือโรคราไฟทอปธอราหรือโรคใบเน่าฝักเน่า สาเหตุหลักๆเลยนะครับของเกษตรกรที่มาในหน้าฝนก็คือโรคราไฟทอปธอรานะครับ ที่ฝนเนี่ยจะตกชุกทำให้มีความชื้นในอากาศทำให้เกิดโรคเชื้อรานี้เข้ามาทำลายต้นยางพารานะครับทำให้ก้านต้นยางพาราเนี่ย เป็นสีดำช้ำใบร่วง ใบสีเขียวนะครับร่วงลงมาที่พื้น เป็นสาเหตุที่ทำให้ต้นยางพาราเนี่ยไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ ได้ก็ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพและได้น้อยลงทำให้ต้นยางเนี่ย มีประสิทธิภาพของน้ำยางเนี่ย น้อยลงไม่ได้คุณภาพน้ำยางไม่ข้นนะครับ ไม่เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ เราจะสังเกตยังไงว่าโรคราไฟทอปธอราหรือโรคใบเน่าฝักเน่าเนี่ยมันเป็นยังไง ก็คือปกติเนี่ยครับใบยางพาราเนี่ยจะผลัดใบและจะเป็นสีแดงร่วงเท่านั้น แต่ถ้าไปเกิดปัญหาเป็นโรคราไฟทอปธอราเนี่ยจะทำให้ใบสีเขียวของยางพารานี้ร่วงลง สังเกตจากก้านของยางพาราเนี่ยจะเป็นสีม่วงดำช้ำนะครับ แล้วจะทำให้ใบสีเขียวร่วง ใบสีเขียวร่วงมันเป็นยังไง พอร่วงมาปุ๊บมันทำให้ต้นพืชเนี่ยไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้เต็มที่ แล้วทีนี้ทำให้ต้นยางพาราเนี่ยไม่สามารถผลิตน้ำยางออกมาได้เต็มที่ และผมนะครับมีโดสนะครับมาแนะนำนะครับเป็นสินค้าเกษตรเกรดพรีเมียมนะครับที่จะช่วยป้องกันกำจัดเชื้อรา รักษาหน้ายางอีกต่างหากแถมยังช่วยฟื้นฟูบำรุงรักษาต้นพืช ให้กลับมาแข็งแรง และมีประสิทธิภาพในการดูดซึมธาตุอาหารนี่นะครับ เราสามารถติดต่อได้ทางช่อง YouTube โดส เกรดพรีเมียมหรือเพจ Facebook โดสสินค้าเกษตรเกรดพรีเมียมเพจบริษัท หรือติดต่อได้ที่เบอร์ 0994569699 เป็นเบอร์ของคุณฟุกนะครับ โทรมาติดต่อสอบถามได้เลยนะครับทุกคน ก็หลังจากนี้นะครับ เราก็ค่อยมาพบเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ฝากติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ช่องโดสเกษตรเกรดพรีเมียม สนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook โดสสินค้าเกษตรเกรดพรีเมียม หรือเพจผู้ช่วยนักวิชาการเกษตรโดส